ครับก็ขอขอบคุณท่านกำนันนะครับ ทางขว้างนะครับที่มามอบอุปกรณ์การกีฬาขอบคุณกำนันบริหารส่วนตำบลห้วยยางนะครับที่สนับสนุนเงินละเงินในการจัดการแข่งขันนะครับ และก็ขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้างนะครับ อมอบเงินสนับสนุนการแข่งขัน นะครับ ตัวสำรองให้อยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้โค้ชกำลังเตรียมวาง ต่อเวลานะครับ เสมอให้ครบ ทุกประหลังจาก ท่านพอพอสิริพรว่าอุต อุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีแล้วเพื่อนว่า โอ้ โหนะครับ โอ้ โห นะครับ ลากกระเทียมยิงไม่ผ่านผู้รัก โอ้โหครับ ครับ โอ้โหนะครับ โอ้ ประตูนา ครับ พนมศักดิ์หมายเลขสามของนาคำ ปรากฏว่าผู้เล่นนาคำนะครับพวกเราก็คือพี่เพื่อนน้องกันนะครับทั้งสี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ
ก็ต้องลองถ้าที่เตแค่อายเนี่ยมาก็อ่อนแอเล่เบิ่งบาดแดงหัวใจสิเพ
นะครับและประเภทต่อไปให้เตรียมเลยนะครับ จะเป็นการมอบ เหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาประเภทวิ่งผลัดดับป สี่ถึงหกนะครับ และก็จะทำจะมอบเหรียญรางวัลต่อไปเลยนะครับ ประเภทวิ่งร้อยเมตรหญิงนะครับระดับมัธยมนะ